สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 30 กันยายน 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,321.86 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,315.67 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,325.80 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,319.94 อ่อนตัวลงมาประมาณ 1.29 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ การขยับขึ้นของราคาทองคำยังถือว่าค่อนข้างจำกัด โดยราคาทองคำมีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ และไม่สามารถสร้างระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าได้ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงถูกกดดันจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงสดใส ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่ยังคงแสดงถึงทิศทางความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งอาจจะสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดสามารถทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ แต่อย่างไรแล้วก็ตามความผันผวนของตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงหนุนและก็พยุงราคาทองคำไว้ให้การอ่อนตัวลงยังไม่มากนัก สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 949.139 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 11,287.75 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 19.08 อ่อนตัวลงมา 0.10 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 18,143.45 จุด มีการอ่อนตัวลง 195.79 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1243 บวกขึ้นมา 0.0029 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.43 ทรงตัวจากวันก่อนหน้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากประธานเฟดแคนซัสซิตี้ชี้เฟดควรปรับนโยบายการเงินหลังข้อมูลบ่งชี้เศรษฐกิจสหรัฐยังคงขยายตัว นางเอสเตอร์ จอร์จประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาแคนซัสซิตี้กล่าวว่าข้อมูลเศรษฐกิจแสดงให้เห็นว่าสหรัฐยังคงมีทิศทางที่ยังคงขยายตัวและบ่งชี้ถึงเวลาที่เฟดควรจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายบางส่วนต่อการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศประจำไตรมาส 2 ขยายตัว 1.4% สูงกว่าตัวเลขประมาณการ ขณะ ที่ คาดการณ์ของนักวิเคราะห์อยู่ที่ระดับ 1.3% รวมทั้งสูงกว่าระดับ 0.8% ในไตรมาส 1 นางเอสเตอร์ จอร์จสนับสนุนว่าเฟดควรจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างต่อเนื่อง และนางจอร์จยังระบุว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นมีเป้าหมายที่ระดับ 1% ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ผ่อนคลาย อย่างไรแล้วก็ตามนางเจเน็ต เยเลนออกโรงปกป้องเฟดหลังจากพบเจ้าหน้าที่บริจาคเงินช่วยเหลือฮิลลารี คลินตันในกรณีหาเสียง ซึ่งเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าประเด็นการเมืองยังคงส่งผล ต่อแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินในธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางสหรัฐตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความเป็นกลางทางการเมือง หลังจากมีการเปิดเผยว่านาย ลาเอล เบอร์นาร์ด หนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐได้ทำการบริจาคเงินช่วยเหลือในการรณรงค์หาเสียงให้กับนางฮิลลารี คลินตัน ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐในพรรคเดโมแครต ท่ามกลางการโจมตีของนายโดนัลด์ ทรัมป์ ผู้สมัครประธานาธิบดีพรรครีพับลิกัน ซึ่งความไม่โปร่งใสของเฟดในการดำเนินนโยบายการเงิน อาจจะส่งผล ต่อความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางสหรัฐ ทางด้านนางเอสเตอร์ จอร์จ ประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้ มีการกล่าวว่ากฎหมายอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐสามารถบริจาคเงินประเภทนี้ได้ โดยเรื่องนี้ถือว่าไม่เป็นการผิดกฎหมายแต่อย่างใด และนางจอร์จยอมรับว่าเฟดกำลังถูกเพ่งเล็งในช่วงที่กำลังมีการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี อย่างไรแล้วก็ตามนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่านางเยเลนอาจจะลาออกจากการเป็นประธานเฟดหากนายโดนัลด์ ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ หัวหน้านักวิเคราะห์ของบริษัท Capital Economics ระบุในรายงานว่าหากนายโดนัลด์ ทรัมป์เป็นผู้ชนะ และสามารถชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐได้ อาจมีความเป็นไปได้ที่นางเจเน็ต เยเลน ประธานธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศลาออกจากตำแหน่งโดยทันที การคาดการณ์ดังกล่าวมีขึ้นหลังจากนายโดนัลด์ ทรัมป์โจมตีนางเจเน็ต เยเลนบนเวทีดีเบตกับนายฮิลลารี คลินตัน คู่แข่งของพรรคเดโมแครตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยกล่าวว่าเฟดได้มีการตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำ โดยหวังให้ตลาดหุ้นพุ่งขึ้น เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อรัฐบาลประธานาธิบดีบารัก โอบามา สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,313 1,304 และ 1,293 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,327 1,339 และ 1,346 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1,327 ถึง 1,339 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังไม่สามารถผ่านได้ นักลงทุนอาจจะยังคงต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไร เพราะช่วงที่ผ่านมาเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นยังคงเห็นมีแรงขายทำกำไรออกมาชัดเจน อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับสำคัญระดับ 1,313 ถึง 1,304 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประเมินว่าการอ่อนตัวลงอาจจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพื่อสะสมแรงซื้ออีกครั้ง โดยในระยะสั้นราคายังคงแกว่งตัวในกรอบ ทั้งนี้อาจจะแบ่งขายทำกำไรทองคำออกมา หากราคายังไม่ผ่านโซนแนวต้านดังกล่าว และอาจจะพิจารณาเข้าซื้ออีกครั้ง โดยดูว่าราคาสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ 1,313 ถึง 1,304 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือไม่ หากหลุดระดับ 1,304 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจตัดขาดทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ